กูไม่พูดอะไร กูทำมึงไม่ได้
ไลฟ์สดเหรอไลฟ์สดเหรอ
กดถ่ายเลยกดถ่ายเลยถ่ายยัง
ครับครับ
กดกล้องไหน
เชิญครับเชิญครับ
มาเที่ยวทุกครั้งพกบัตรประชาชนมาด้วยนะครับ
พี่นี้กดถ่ายยังกดถ่ายแล้ว
เพื่อสิทธิประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับ นำมาโดยคุณเอนะฮะ
เย้ มาแล้วมาแล้ว
เชิญบนเวทีเลยนะครับเชิญบนเวทีเลยนะครับ
อ่ะฝั่งนี้เลยค่ะด้านนี้เลย
เดี๋ยวรับรางวัลจากพี่เอของเรานะผู้บริหารนะครับ
ถ่ายรูปกันสักนิดค่ะถ่ายรูปนิดนึงถูกต้องนะคะโอเค
ถูกต้องนะครับ ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ
เย้ บอกแล้วใครอยากได้รับสิทธิดีๆแบบนี้ง่ายๆเลยสั่งอาหารนะคะมูลค่า สองพัน บาทรับไปเลยหนึ่งคูปอง
ดีใจปะดีใจปะ
กูมากินข้าว
ครับขอบคุณพี่เป้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่เป้ด้วยนะคะ ทุกวันศุกร์วันพุธเลยเห็นไหมวันพุธจะบอกวันศุกร์ก็ศุกร์ไม่สุกร์วันพุธกับวันเสาร์ อ่ะขอบคุณสำหรับทุกท่านด้วยนะคะที่ร่วมสนุกในค่ำคืนนี้แล้วก็
เย
เออ้
เจ๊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 
บอกก่อนว่าเรามีกติกาง่ายๆนะคะสองพัน
ขอเลย
มีเครื่องนั้นแล้วใช่ไหมอันนี้ให้หนู
บาท
เออ
เออเรื่องนั้นนะ
ไม่พี่เขาบอกว่ามีเครื่องแล้วไง
ครับครับครับโอเค
ดีใจปะดีใจปะ
ต่อนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่เฉยเลยอ่ะไม่
อิจฉาปะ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 
สามาก
อิจฉา
คืองี้เดี๋ยว
อ่ะ
ตั้งกล้องก่อน
เมียผมแฟนผมบอกว่า ถ้าได้โทรศัพท์
คืองี้
จะพาไปเที่ยวเล้าครับ
ใช่
ไม่ใช่เลยไม่ได้พูดอะไรเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ด้วยเอ้ยจะบอกใช้ของพี่จ๋าตั้งแต่สบู่
อ๋อค่ะ
กันแดดก็ใช้นะ
มากินนั่งตอนไหนมากินนั่งตอนไหน
ตัวนี้ตัวนู้น
อ๋อ
เอ้ยถ่ายรูปด้วย
เอาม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 าถ่ายรูปถ่ายรูป
มานี่
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวจะมาให้ฟัง
น้องก็ทากันแดดพี่ไม่ทากันรองพื้นเลยนะ
เออใช่ไหมดีใช่ไหม
เฮ้ยมัน work <laughs> ตอนนี้ก็น้องแม่ยังไม่ใช้ไอเนี่ยอะไรนะครีมตัวใหม่อ่ะที่แบบได้แถมมา
เออ
เฮ้ยได้ไอโฟนโชคดีมาก
ได้ไอโฟนเฉยเลยมานั่งกินข้าวกับแฟน มานั่งกินข้าวกับแฟนกับแคท เออแล้วคือแบบเขาบอกว่ากินครบ สองพัน บาท จะได้บัตรลุ้นรับ ไอโฟน หนึ่งใบ แล้วเมื่อกี้สั่งไป สามพัน กว่าบาท
อ่า
แล้วเด็กเสิร์ฟเมื่อกี้พี่เด็กเสิร์ฟเมื่อกี้เขาก็มายุบอกว่า อีกนิดนึงอีกนิดนึงจะได้ครบ สี่พัน จะได้บัตรลุ้น ไอโฟน สองใบจ๋าก็เลยเขียนชื่อจ๋ากับชื่อแซน เออไปสองใบแล้วเขาอยู่ๆเขาหยิบมาก่อนหน้านั้นมีตั้งสิบกว่ารางวัลเลยนะ สิบกว่ารางวัลอ่ะเนาะที่เราเนาะแจกทั้งแบบเสื้อเดี๋ยวแป๊บนึงนะแจกทั้งแบบ แจกแจกทั้งแบบแจกทั้งแบบกระเป๋าแจกอะไรนะหมวก เอออีเหี้ยไม่มีชื่อจ๋าเลยไม่มีชื่อแซนเลยจ๋าพูดกับแซนเลยว่าแบบเฮ้ยตัวเองเราจะได้รางวัลปะวะอยู่ๆแซนก็บอกว่า ตัวเองเชื่อเขายังไงต้องได้
เจ๊มันมีเซนส์บอกเว้ยเซนส์มันบอกจริงๆนะเว้ย
ชื่อนำหน้า เออ
กูรู้สึกมั่นใจชิบหาย
เออ
จริงๆกูรู้สึกว่ากูมั่นใจแบบ
ไม่คือกูอยู่ๆทำไมกูก็รู้สึกว่าแบบกูต้องได้หนึ่งรางวัลในเนี้ย
โคตรมั่นใจ เออ เออ
กูรู้สึกอย่างนั้นจริง
ใช่ กูรู้สึก
แล้วเมื่อกี้คือมองดูทั่วร้านดิดูคนเยอะมาก เนี่ยคนเยอะมาก เนี่ยคนเยอะมากคนเยอะมาก แล้วคือแบบยังคุยกับแฟนอยู่เลยว่าแบบมองรอบร้านว่าแบบเฮ้ย
ขายต่อให้เขานะ
เออคือมองรอบร้านเว้ยแล้วก็พูดว่าเฮ้ย คนมันเยอะมากอ่ะใครได้ iPhone แม่งจะถือว่าแบบเป็นคนที่โชคดีที่สุดในร้านเนี้ยดอเด็กนำหน้าดอเด็กนำหน้า
ดีนะ ดีนะที่เมื่อกี้
เบอร์โทรศัพท์นำหน้าศูนย์เก้าห้า
มากินข้าวมากินข้าวจากสนามได้ไอโฟนเฉยเลย
เออ ศูนย์เก้าห้าอ๋อกูมากินข้าวอยู่กูได้ iPhone เฉยเลย จับรางวัล Duangjai Phichitamphon จ้า นี่ได้ ไอ้เหมือนกูมากินฟรีเลยกินฟรีไม่พอ
วันนี้แฟนผมจะพาผมไปเที่ยวเราครับ
เอาฟรีเอาฟรีเข้ามาด้วยเอาฟรีมาดีอ่ะ
เออบอกนะจะทัน
เอาฟรีกูอยากได้ไอโฟนจากมึง เออโชคดีมากมานั่งร้านซิกเซ็ก มานั่งร้านซิกเซ็กเอาถ่ายรูปถ่ายรูป คือ มาถ่ายรูปกันกันได้เจอไม่กล้าถ่ายรูปมาถ่ายรูปได้มาถ่ายรูปได้ เนี่ยอยู่ๆได้เฉยเลยอ่ะมาไหนๆก็ไหนๆแล้วขายต่อค่ะ จ่ามีแล้ว จ่ามีไอโฟนเจ็ดแล้ว อันนี้เจ็ดพันป่ะ
นี่ผมบอกขายต่อผมหมื่นนึงไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
สามสิบสองกิก อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วจ๋ามีแล้วเครื่องหนึ่งขายต่อค่ะ โอ้ยกูได้ได้ไง กูงงอยู่แป๊บนึงกูงงอยู่ มาทีหลังด้วยคือมานั่งไม่ถึงแบบสิบห้านาที
ได้ปุ๊บปั๊บเลย
เออ มานั่งแบบไม่ถึงสิบห้านาทีมึงไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยปะ
เดียวแป๊บเดียวเลย
ใช่มาแบบแป๊บเดียวดูอาหารยังอยู่ เนี่ยยังไม่ลดเลยอ่ะ
ไม่อยากกินเลย
ดูดิผัดยังไม่ลด
จ๋าวันเสาร์มาอีกเผื่อได้อีกเพราะใจจะพูดกับเสา
ได้เหรอกูมาทุกวัน
พูดกับเสาพี่จ๋า
มาทุกวันเลย
ไม่มีน้ำอ่ะ ไปค่ะ
หน้าหนูแดงมากปะ
เฮ้ยไอโฟนเจ็ดแม็กตอนนี้เท่าไหร่อ่ะ
สวยอยู่สวยอยู่ อ่าเท่าไหร่วะ สองประมาณสองหมื่นห้า
หรือเอาไปแจกต่อดี เออ หรือจะเอาไปแจกต่อดี
เอาเงินไปทำบุญด้วยเอาเงินไปทำบุญทางใต้ดีกว่า
ไม่ แล้วเมื่อกี้ยังคุยกับแซนอยู่เลยว่าเฮ้ยตัวเองว่าเขาล็อกหรือเปล่ากูก็เลยบอกว่าไม่น่าจะล็อกเพราะมันคือการตลาดของร้านยุให้ลูกค้าซื้อของอ่ะแบบให้ให้ครบยอดเนี้ยยอดเนี้ยเราจะได้แบบลุ้นมันก็กระตุ้นให้คนสั่งเพิ่มใช่ยังไงก็คุ้มแจกแบบสองหมื่นกว่าบาทเองอะไรอย่างเงี้ย
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวแล้วพี่ได้ได้เครื่องใหม่เครื่องเก่าไปไว้ไหนครับพี่
เออ อะไรนะ
ได้เครื่องใหม่เครื่องเก่าไปไว้ไหน
ไม่เป็นไรเครื่องทำงานพี่เสียไปเครื่องหนึ่งพอดีอันนี้ไว้ทำงานเลย โคตรโชคดีอ่ะ กูยังคิดในใจเลยนะเว้ยเขียนชื่อจ๋าใบหนึ่งเขียนชื่อแซนใบหนึ่งยังคิดในใจเลยว่าแซนไม่น่าได้
เมื่อกี้เมื่อกี้บอกเอ้ยนามสกุลอะไรพอพานนอนหนูพี่เขียนเป็นนอนหนูมั้งคล้ายๆนอนหนูป่ะ
พอพานเจ๊อะมันจะเป็นพอพานเหมือนนอหนูไง คือตอนแรกบอกว่าชื่อนำหน้าดอเด็ก แล้วนามสกุลจาก Phichitamphon แล้วเขาบอกว่านามสกุลนอหนูเบอร์เราสับศูนย์เก้าห้าก็ใช่แต่นอหนูมันไม่ใช่กูไง คือลายมือกูมันเป็นเหมือนนอหนูไง
แต่ศูนย์เก้าห้ามามันก็มีเปอร์เซ็นต์แล้วไง
โชคดีว่ะอ้าเจอเจอเจอ ได้เฉยเลยว่ะ
จะได้ไม่เหงาเลย
ใช่ค่ะมาปุ๊บได้ปั๊บ ไม่ต้องแกะหรอกเนาะก็ไอ้เจ็ดอะแหละ
ถ้าแกะมาดูหน่อยก็ดีนะ
เออแกะไปเถอะ
แกะมาดูเลยถ้ามีปัญหาอะไรก็ให้ให้ร้านดูนะ
เออ
ไอ้เหี้ยเครื่องนี้เหมือนแกะแล้ว
เฮ้ยโอ้โห เจ็ต Black เหมือนกันเลยว่ะ
เจ็ดแปดป่ะ
อ๋อไม่ใช่ Jet Black สีดำนะคะคือ อันนี้ iPhone เจ็ดจ๋าของจ๋าเจ็ดพัทอันนี้เจ็ดธรรมดา เจ็ดธรรมดาเครื่องเล็กนิดเดียวเองเนาะ มากินข้าวได้เฉยเลยอ่ะ เออดวงนี้ต้อนรับปีใหม่ ที่ได้สีธรรมดา
เอ๊ะอ๋ออ๋อ
ไม่เจ็ดธรรมดาสีดำ
เอานึกว่า iPhone สี่ข้างในเป็น iPhone สี่ เฮ้ยวันนี้
โคตรโชคดีเลย
วันนี้เมียกูพาไปเที่ยวเราอ่ะ
ไม่ต้องเลย
เออเมื่อกี้พูดไปแล้วเนาะ
มันพูดเองอุ้ย มันอะพูดเองเออเอง
มึงอ่ะ เมื่อกี้แต่กูรู้สึกว่ากู
ทุกอย่าง
เออพี่บอกเออลาง
ว่ากูอาจจะได้แน่แต่ ถ้ามันเป็นของกูนะกูจะพาไปเที่ยวเราวันเนี้ย
เออแต่กูยังคิดในใจไงว่ายังไงชื่อแซนก็ไม่มีทางได้หรอก
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
กูปีนี้มันเป็นปีของกูจริงปีนี้มันเป็นปีของจ๋าทำมาค้าขึ้นโชคดีมีดวงชื่อเสียงจะเลื่องลือระเบิดนะใครมาอยากเราเราต้องเข้าสู่
ดีโทรศัพท์ตอบไลน์ใหม่
แอร์ได้โทรศัพท์ตอบไลน์ใหม่แล้วโทรศัพท์ตอบไลน์เสียไปเครื่องนึงพอดี
ถ้างั้น
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
มี turn เอา turn ก็ได้นะ
ขอดูหน่อย
เออ
เออเด็ถึงเธอเรากูไม่ล่ะ
turn ก็ได้นะ
เอากูเอาให้เด็กตอบไลน์กูไม่จำเป็นต้องใช้ iPhone เจ็ดก็ได้
turn แค่เงิน
เออ
turn เพิ่มเงินมา
เออ อ่ามา
เอาเปล่า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเหมือนกันเดะเลยเหมือนกันเดะเลยเอามาทำไม
อันนี้กันน้ำ
ไม่เอา
ใช่ปีนี้เป็นปีของจ๋าค่ะทำมาค้าขึ้น จะดวงดีมีโชคมีดวงอะไรนะ
พี่แกะแกะเปิดเครื่องเลยต้องแกะเครื่องก่อน แกะเปิดเครื่องเลย ไหน
จะมี โชคจะมีดวงจะทำมาค้าขายดีเออจะปีนี้จะเป็นปีที่แบบว่าเจริญเติบโตมากขึ้น เออพ่อแม่เป้าจะช้างแน่เลย
เออว่ะ
ใช่เพิ่งมาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงค่ะได้ไอโฟนเลย ไม่รู้ว่าจะต้องทำบุญด้วยอะไรดี เกิดเดือนสิงหาค่ะ ฮัลโหล สวัสดี
ควรที่ จะขายแล้วซื้อโทรศัพท์อีกสองเครื่อง เพื่อที่จะตอบไลน์เครื่องนึง
ขายก็ได้พี่ละอย่าขายเลยกับไว้เหอะขายก็ได้ราคาน้อยโดนตัดเละเทะเลย
เออว่ะ
ใครมึงไง
นะไม่เอาไม่เอา
เออ
ถ้าพัดอะเอาแต่เนี้ยไม่เอามันเหมือนกันเละเลย ขอหมื่นห้านะเรื่องเนี้ย
จริงเหรอ
เหมือนวันนี้มากินเหล้าฟรีแล้วได้เงินได้เงินอีกสองหมื่น
ไม่ใช่ ไม่หรอกอันเนี้ยคือไม่ใช่อะไรถ้าให้เด็กตอบไลน์อ่ะมันจบแล้วจอมันไปง่ายเว้ย แต่ต้องใส่เคสหนา
แค่ทำไม่หน่อยนี่เจ๊ทำไม่เป็นอ่ะ ทำไมได้กินอาหารครบ สองพัน บาทจะได้บัตรลุ้นหนึ่งใบ แล้วเมื่อกี้มาสามพันกว่าบาทโต๊ะจ๋าแล้วเขาบอกว่าเพิ่มอีกนิดนึงสี่จะได้สี่พันจะได้สองใบ ก็โต๊ะเราได้สองใบแล้วเขาก็จับฉลากกันบนเวที เออ เพราะพี่จ๋าเป็นคนดีเออขอบคุณค่ะ ปีมะโรงค่ะเกิดสิงหาปีมะโรง มาไม่ได้แล้วให้ฟังหน่อยเขาจับฉลากมากินข้าวมาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแล้วอยู่ก็ได้ไอโฟนเฉยเลย
เรียกเลยเรียกเลย
ไม่เป็นไรพี่
เรียกเขาดิเช็ค
ปีนี้จ๋าจะมีลูกเหรอ
ขอรหัส ขอรหัสไวไฟ
ใช่เหรอ
หน่อยได้ไหมครับ
จริงเหรอ
ใช่เหรอ
ติดกันไปเลยนะพี่ติดกันไปเลย
ปีมะโรงเฮงเฮงเฮง สวัสดีค่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าตอนจ๋ามาจ๋าก็ไม่รู้เรื่องอะไรมาถึงปุ๊บจ๋าก็เข้าห้องน้ำออกมาแล้วแฟนก็กำลังสั่งอาหารเขาก็บอกว่าสั่งให้ครบสี่พันสี่จะได้สองใบ เออแล้วจ๋าก็สั่งใช่ปะ เออ เฮงเฮงเฮงปังปังยังไงก็ขอให้ทุกๆคนปีนี้นะคะมีแต่ความเฮงเฮงเฮงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยทำมาค้าขึ้นนะคะขอให้ตัวแทนแบรนด์อีทุกคนปีนี้ปังปังค้าขายยอดขายปังปังเฮงเฮงรวยรวยกันทั่วหน้าเลยนะคะ
ขอให้เงินเดือนขึ้นโบนัสเยอะ
เออขอให้เงินเดือนขึ้นขอให้ได้โบนัสเยอะๆใครที่ทำมาค้าขายก็ขอให้ขายดีๆใครที่ เป็นแม่บ้านอยู่บ้านไม่ทำงานก็ขอให้เกิดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตด้วยเช่นกัน นะคะ ไปแล้วนะ ไปกินข้าวก่อน บ๊ายบาย